ไปเลยอันนี้เฟรมปลอดภัยเชื่อเฟรมเชื่อเฟรมเฟรมปลอดภัย เฮ้ยอาหารนินจา FallDy หายตัว
Bye, have a great time.
ทุกคนได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้แมวมันมุดท่อไปแล้ว เอ้ยกระโดดชกไปดิครับกระโดดชกไปเอ้ยคุณบูม oh my god เฮ้ยไม่ตายเฟรมไม่ตาย oh my god เฟรมไม่ตายโอ้เฟรมยังอยู่เฟรมยังอยู่ oh my god oh my god อันนี้ฝากด้วยอันนี้ฝากด้วยอันนี้ฝากด้วยนะ เฮ้ยสุดยอดเลยอันนี้สุดยอดเลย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 แม่
A wedge of cheese has been pushed through. I'll teach you a lesson.
มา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 ด่วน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 
Watch out for that one.
เฟรมโอเคเฟรมโอเคเฟรมโอเคเฟรมมาช่วยละเฟรมมาช่วยละสวยโอเคไปไปไปอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วโอ้โห
A mouse is A wedge of cheese has been pushed through.
เออลงไปลงไป ลงไปลงไปไม่ขึ้นไม่ขึ้น
Bye, have a great time.
นี่ อ่ะใช่ไหมเออแบบเราจะมีกติกาที่แบบชัดเจนชัดเจนอะไรเงี้ย เกมหน้านะเกมหน้าเกมหน้า MR19 เดี๋ยวพี่ล็อกให้เกมหน้า อ๋อนี่เป็นแมวเหรอ <laughs> โดนชกแน่เออ โดนชกแน่เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาด้วยกันเลยอันนี้เวรกรรมโอ้ยอันนี้อยู่ด้านล่างอันนี้อยู่ด้านล่างโอเคปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ตามเรามาไหมนะ เฮ้ยไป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 เฮ้ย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 ไปด้ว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 ยอุ้ยเกือบแล้ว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  ไม่มีทางตายบอกเลยเทพ FallDy Pro Super Player นะบอกเลยอ๋อนี่อ้าว ฮึบ ฮึบเอ้ยระดับตีผิดเปล่าอันนี้เอ้ยจ๋ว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 ย อันนี้ตีเฟรมได้เปล่าตีเฟรมได้เปล่าเออตีเฟรมได้เปล่าเรียบร้อย What Oh my god Oh my god Oh my god ไอ้เชี่ยตีถึงเหรอโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจรวดเปลี่ยนจรวดเปลี่ยนจรวดปลอมไม่ยับปลอมวุ้ชุดเออโอ้อันนี้ไม่เอาจรวดนี้เปลี่ยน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 เออเฟรมไม่ดิ้นเฟรมไม่ดิ้นเฟรมไม่ดิ้นเออเฟรมไม่ดิ้นเฟรมไม่ดิ้น นะเปลี่ยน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 จรวดเปลี่ยนจรวดเออเปลี่ยนจรวดเปลี่ยนจรวด เออค่อยดีหน่อยค่อยดีหน่อยอย่าให้หลุดไปได้นะวันนี้บอกเลยบอกเลยกำหมัดอ่ะโอ้ยโอ้ย
A mouse has been caught.
คุณคิดโชคร้ายจังวะ กำหมัดอะกำหมัดอะกำหมัดเลยกำหมัดเลยกำหมัดเลยเฮ้ยกำ เกลียดซ่อมวะเกลียดซ่อมวะไอ้เกลียดซ่อมวะ วันนี้ my god
A mouse has been tied to a rocket.
ไอ้เชื่อออนนี่รู้ได้ไงวะถามจริงถามจริงออนนี่รู้ได้ไงเนี่ยโอ้ถามจริงถามจริง แหมเฟรมดวงดีไหมเฟรมดวงดีไหม
Bye, have a great time.
สวย
A mouse has been rescued.
เฮ้ยจะแบบจ้าโอ้ชุบลบลบโอ้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้อันนี้ไม่เอามันบินแล้วเอาเนี่ย นี่เหรอคนที่บอกว่าจะต่อยออนนี่อ่ะ
A mouse has been caught.
ว่า สำหรับใครที่ยังเรียนอยู่ก็ไม่ต้องคิดมากครับแต่ถ้าแบบใครที่นั่นแล้วก็ระวังนิดนึง ไม่มีทางอ่ะไม่มีทางโอ๊ย อะไรวะ ทำไมกูสวยอย่างงี้วะ ทุกคนดูนะถ้าเราวางยาแบบนี้แล้วก็กระโดดเขย่า สองทีมันจะเป็นยามันจะไม่ใช่ยาแปลงร่างทุกคนมันเป็นสูตรดู แม่มันมีสูตรมันมีสูตรมันมีสูตรสูตรเขย่ายาเนี่ยเขาเรียกสูตรเขย่ายา โอเคทุกคนเราจะ เขย่าเฮ้ย
A mouse has been caught.
เคระเบิด FallDy วาพีชีพ ของจริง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  <laughs> very good very good เอ๋ยของจริงโอ้ของจริง โอเค เอ้ยกำหมัดกำหมัดFallDy กำหมัดกำหมัดแล้วนะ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 เฮ้ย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 กำหมัดแล้วนะ <laughs> สวยโอ้สุดยอดว่ะ
A mouse has been caught.
แอดอีกแล้วเหรอโอ้ my god ฮึบไปไปไปอาร์ตไปหนีหนีหนี หนีหนีหนี
A wedge of cheese has been pushed through.
สวยไปเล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 ย เอ้ยต้องให้พี่ไปแก
Caught.
โอเค
A mouse has been tied to a rocket.
โอเคสวยไปเลยคิดไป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 สวยสวยโอ้ยเกือบไปเกือบไป
A mouse has been rescued.
โหโอ้แต่กว่าจะแสดงผลเอาซะเหนื่อยเลย เอาละถึงเวลาไปแก้แค้นไอ้แมวเวนนี่ละนะเตรียมตัวได้เลยแมวเวนนะเตรียมไอ้แมวเวน โอเคเริ่มจากเอานี่แล้วก็เอานี่ต่อนี่ต่อเอ๊ะอย่าเพิ่งแป๊บนึงนี่ ฮึบแล้วก็นี่ไงนี่ไง โอเคไปได้สวยสวยสวยเขย่ายาให้เป็นยาสุ่มบัฟไอ้ยาสุ่มบัฟเป็นยาสัตว์ยาวนะฮะเขย่าหนึ่งทีแล้วก็หย่อนวุชูฮูชกหนึ่งทีชกก่อน ว้าวแล้วก็โอเคยาสัตว์ยาวมาละเรียบร้อย ไม่รู้ไม่เห็น มึงจะเห็นกูไปไหนเนี่ยถามจริงโอ้ยทำไทยกูสาดี แหม ฮึบอ้ายพี่เองพี่เสียสละเองโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ช่วยพี่ด้วยนะช่วยพี่ด้วยนะ ด่วนด้วยดูโอ้สวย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  เฮ้ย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 จอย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 มาแล้วมาแล้วไปมาแล้วไปปั๊บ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  อัปเปอร์คัตสวย เฮ้ยจุดจุดจุดอัปเปอร์คัตสวย จะอัปเปอร์ คัตสวย
Bye, have a great time.
สวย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 
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket.
โอเค ไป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 
A mouse has been rescued.
สวยสวยไปเลยไปเลยไปเลย สวยไปเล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 ย สวยไปเลยไปเลยไปเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
ไปเลยไปเลยไปเลย เออจ๋อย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 โอ้โหเอาน็อกบอกเลยเอาน็อก สวยนี่โดนเฉยโอ้ my god ต้องใส่การ์ดอะไรบ้างใส่แบบปกติเลยครับแต่ว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก้าอี้ ไอ้เชี่ยเก้าอี้โอ้โหกองชกโอ้ my god เอ้ยสวยเฉย เออ ชุลมุนชิบหาย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ